สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาเบิ่ง แอล สามหกศูนย์แปด นะครับผม โอ้ยโคตรสุดพี่น้อง ลาก จอบหมุน อ่าขนาดเมตรแปดห้าครับพี่น้อง หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซน โอ้รถคันนี้ แบกเป็นแบกครับพี่น้อง ลากผ่านไปยี่สิบสี่ก็ลากมาแล้วถ้าถามว่านักบอก็นักพี่น้องบ่เหมาะดอก แต่ว่านี่ก็คือการทดลองครับพี่น้อง การทดลองนะครับ อ่า ปั่นนี่เนียนกริบครับรอบเดียว นะครับ จอบหมุนนาซาครับ เมตรแปดสิบห้านะครับ สำหรับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ที่จริงก็ใส่แค่ อ่าหนึ่งเมตรหกสิบห้านะครับสำหรับรถขนาด อ่าบ่เกินสี่สิบแรงครับสามหกสี่สิบนะครับ ประมาณนี้ สำหรับคันนี้ครับ แบกครับผมแบกแบกนะครับ เมตรแปดห้า ก็ถามว่าอ่ากำลังเครื่องไหวบ่ก็พอได้ครับพี่น้องพอได้พอไปได้ครับ บ่แม่นว่าไปบ่ได้นะครับผมก็คือได้อยู่คือกัน นี่ครับเมตรแปดสิบห้าเซน ปั่นเนียนปั่น อันนี้ดีครับจอบหมุนขายนี่ เมตรแปดสิบห้า แบกเกิน จอบหมุนเลยมาเป็นเป็นศอกครับจากล้อ กับปั่นขั้นหนึ่งครับอ่าสามคันกับไถ นะครับสามคันไถ คันหนึ่งกำลังไถครับเหลือให้หนึ่ง ถามว่านักบอก็ ถ้าเป็นดินแห้งอาจจะบ่ปานใดครับพี่น้องก็พอปั่นได้แต่ว่าถ้าเจอดินเปียกๆชื้นๆอาจสิหนักครับ เพราะว่าโรตารี่มันก็ใหญ่เกินเนาะ นะครับมันก็กว้างกว่าตัวเมตรหกห้า อยู่ยี่สิบเซนนะครับยี่สิบเซน ก็เพิ่มมาอีกสองแถวนะครับสำหรับฟันโรตารี่เพิ่มมาอีกสองแถว เนื้อที่นี่ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ อ่าเก้าถึงสิบไร่ครับ โดยประมาณ ปั่นคันเดียวพอครับ สามหกก็สุดคือกันครับพี่น้อง แบกปลานี่ก็สุดยอดแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่แนะนำครับผมแล้วโดยส่วนตัว ก็ ในการทำงานบ่บ่แนะนำให้ใส่เป็นแบบ อ่ กิจจลักษณะนะครับ ก็คือนี่คือผมทดสอบให้เบิ่งซื่อๆนะครับย้ำว่าเป็นการทดสอบหรือว่าการทดลองนะครับ แต่ว่างานคือออกมาว่า อ่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ L สามหกศูนย์แปด แล้วก็จอบหมุนของ NASA นะครับ รถเดิมๆครับพี่น้อง สิบสอง สิบสาม ปี สำหรับรถคันนี้ครับ L สามหกศูนย์แปด ครับ กว่า <laughs> อ่ารอบปั่นที่ห้าร้อยสี่สิบรอบนะครับ เป็นรอบซ่าครับในการปั่นนะครับ อ่าจริงๆอ่ะปั่นหน้าแห้งนี่ส่วนใหญ่จะ บ่ได้ใช้รอบเร็วกันนะครับผมสำหรับทางทางทีมงานของผมเนาะอ่ารถ L ห้าศูนย์สิก็สิใช้แต่รอบรอบซ้ำนี้นะครับผม หน้าตมเขาจังสิใช้รอบเจ็ดร้อยนะครับผม ถ้าเป็นหน้าแห้งก็คือรอบรอบประมาณนี้เลยน้ำมันก็จะประหยัดครับเพราะว่าดินละเอียดดีแล้ว สุดจัดเลยครับ นะ ฝากกดติดตามมานำครับสำหรับช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ ครับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นำนะครับ สำหรับช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ ครับ มาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ อาจจะใส่รอบ อยู่ประมาณพัน เจ็ดถึงพันแปดถึงสองพันนะครับสำหรับ L สามหก นะครับ รถเดิมนะครับพี่น้องก็ได้เคี่ยวรถจะหน่อยนะครับถ้าเพิ่มสปริงนะครับก็สี แห้งกว่านี้จะหน่อยครับเพิ่มสปริงเพิ่ม เอ่อเทอร์โบยังไม่สินะครับผม แต่ว่าเดิมๆก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับรถหน่อยเนาะรถรุ่นเดียว แต่มาถือว่าโอเคเลย หลากเมตรแปดหาครับ ปั้นเทอแรกขึ้นครับพี่น้อง ครั้งแรกนะครับ สลับ L สามหกศูนย์แปด กับจอบหมุน NASA นะครับเมตรแปดสิบห้า เอาข้องสุดท้ายแล้วครับพี่น้องงานนี่ออกโคตรไวเพราะว่าโรตารี่ยาวครับ อ่ายาวครับ เก็บงานได้ไวครับ เก็บงานได้ไว ถือว่า อ่างานออกมาเร็วครับ ประมาณนี้ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับสวัสดีครับ